2 วันแล้วกันที่ผมฮึบพลังสุดชีวิตที่ผมเคยมีเอามาใช้ให้หมด
ใช่ใช่ใช่ พยายามทำออกมาคุยกับทีมงาน ใช้พลังในการเอามันมาให้ได้พยายามครับ
ก็พยายามให้สนิทกับร่างกายที่สุด
ครับ
ของสกายก็จะมีเสน่ห์ของสกายของผมก็จะเป็นในแบบของผมอะไรอย่างงี้ใช่จบ2วันนี้ก่อน
เอา
ใช่ครับ
เอาชีวิตรอดจากแฟนคอนก่อน
ใช่ ได้ดูพวกเราโชว์สุดพิเศษครับ
ครับก็พวกเราก็ ซุ่มซ้อมเนาะ
ใช่ก็
มาตั้งแต่ มกรา
ครับ
เริ่ม
เริ่มปลายปลายต้นต้นอ๋อคุณซ้อมก่อนใช่ใช่
ไม่เริ่มแล้วก็เริ่มเข้าเพลงประมาณปลายๆมกราครับแล้วก็
เริ่มใช่ใช่ครับ
พยายาม create โชว์อะไรต่างๆออกมาให้มันเป็นตัวเราแล้วก็ relate กับเราทั้งสองคนมากที่สุดครับก็
ใช่ผมว่าจะได้เห็นแบบ
อะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในโชว์นี้แน่นอนอย่างทั้งภาพลักษณ์ของผมที่เป็นอยู่นะตอนนี้แต่ว่าไปเห็นบนเวทีก็อาจจะเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วสกายด้วยเหมือนกันแหละก็จะไม่เคยจะได้แบบจะได้ใช้คำว่าว้าวกับทั้งคู่แล้วกันครับ
หนูจะถอดเสื้อเหรอลูก
ไอ้นะครับ
จะถอดเสื้อเหรอคะหรือไง
ไม่น่าเชื่อนะครับหน้านี้จะถอดเสื้อ
เอาก็หนูบอกไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่โอ้โหผมว่า
ไหนบอก
อืม
ทั้งมวลโดยรวมของคอนนี้แล้วกันผมรู้สึกว่าครบรสดีกว่าเรามีทั้งแบบ เรียกว่าอะไรเดือดเงี้ยเหรอหรือมันมีเยอะครับมันมีหลายมวลหลายมวลแต่ว่าผมทำทุกอย่างให้เราสองคนแบบทำทุกอย่างให้มันแบบ ให้กลมกล่อมที่สุดแล้วกันครับ ถ้ามันจะเป็นเหลี่ยมสำหรับใครบางคนก็แบบเขาขออภัยด้วยแต่ว่าจะทำให้มันกลมกล่อมที่สุด
โชว์คู่เราก็ ซ้อมกันแบบว่าเข้มข้น
เข้มข้น
ใช่ทั้ง เรื่องของการ perform ใน
ครับ
รูปแบบต่างๆพยายามครับ
ก็พยายามให้สนิทกับร่างกายที่สุด
ครับ
ลายเต้นใครลายเต้นมันครับใช
อ๋อ่
ไม่มีประสานกันเลยเหรอ
อ่ะแสดงว่าถ้าคนคาดหวังอะคาดหวังว่าลายเต้นต้องพร้อมกัน
คาดหวังได้เสมอ
คาดหวังได้แต่ว่า
ได้ตลอดแต่ ผลลัพธ์อะ
คือ มัน คนเรามันร่างกาย body ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ของสกายก็จะมีเสน่ห์ของสกายของผมก็จะเป็นในแบบของผมอะไรอย่างงี้ใช่
เอ้ยเมื่อวานเอ้ย
ตรงนี้เดี๋ยวเรา
เมื่อกี้ run through พี่ถายิ้มแล้วพี่ถายิ้มแล้วเออ
อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยครับใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่ถามมาดูเลย
พี่ถามมานะดูรันทูเลยเหรอ
ต้องดูครับ
พี่ถามาดูมาดู
ต้องดู
ต้องดูครับ
แล้วไม่เขามีติ๊กมาติ๊กถูกป่ะอันนี้ได้อันนี้ต้องเพิ่มนิดนึงเขา
เออเออไม่ได้
อาจจะติ๊กผิดเยอะกว่าติ๊กถูก
มีมั้ย มันไม่กดดันหรอกพอพี่ถามมานั่งดู run through เรามัน
ไม่กดดันครับต้องทำให้ดีครับใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันโดน เดี๋ยวไม่มีอะไรครับ
ยัง
ไม่คือพี่ถาเขาก็แบบว่า มาดูหลายรอบ
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็แบบมี run เรียกว่า run แห้งที่ตึกไปแล้วรอบนึง
แห้ง ครับ อืม
แล้วนี้มาสถานที่จริงก็มี run อีกรอบนึงเพื่อให้ดูภาพรวมของโชว์
ใช่ ใช่ครับ
เขาไม่อวยพรมาหรือว่าเขามีฝากฝังอะไรไหม
เขาก็
ให้เราเต็มที่แหละให้เราเต็มที่ให้เราเต็มที่
ใช่เขาก็แบบเชื่อว่าพวกเราทำได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ถาครับ
แล้วเราเชื่อตัวเองว่าเราทำได้ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
เชื่อครับตอนนี้ต้องเชื่อแล้วครับ
อ่ะสกายดูของนานี้แล้วว่าดียังไง
เฮ้ย
ลองนิยามมานิยาม
โอ้ย
บ้าจะอวยตอนนี้เหรอมาสิอ่ะ
เป็นพี่สุดหล่อแล้วกันนะ
เอ้ย
โชว์เดี่ยวนะโชว์เดี่ยว
เออโอ้ยมันเป็นพี่เลยอ่ะวันเนี้ย
ครับ
เออ
วันนี้ผมเอาร่างทองสุดๆมาเลยอ่ะ ใช่
จริงเหรอ
แล้วหลังจากนี้หมดเลยนะครับ
แต่หลังจากนี้เราออกงานนะเราต้องมีร่างทองอีกที
ได้ครับเดี๋ยวฮุบพักหนึ่งวันแต่ของ
ให้สามคำกับโชว์นานี้เหรอครับ อึ้งทึ่งเสียว
เฮ้ย เฮ้ยแต่ของคุณสกายนี้ผมเรียกว่า ทุกคนจะ
จะ
คือจะยิ้มแบบโอ้โหแบบคือทุกอย่างมันแบบอื้อหือจะอยากให้ดูของสกาย
อ่ะนานี้สามคำของโชว์สกายเป็นยังไงที่เราอยู่ร่วม
อุ้ยพูดไม่เก่งครับแต่ว่า
โอ้โห
มันปุ้งปุ้งปุ้งไงครับเออมันปุ้งปุ้งออก
อ่ามันพุ่งพุ่งพุ่ง
พุ่งพุ่งพุ่ง
มาอย่างเงี้ยใช่
พุ่งพุ่งนี่คืออะไรอุณหภูมิ
ใจเต้นใจเต้นใช่ใช่
อ๋อ
ใจเต้นเพราะว่าโชว์หรือว่าเพราะสกาย
ประกาย
ทั้งหมดเลย
เออ
แต่ว่าวันคือจะบอกว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็จะมีความเซอร์ไพรส์ที่แตกต่างกันออกไป
แตกต่างกันไปใช่ครับแตกต่างกันไปครับ
ครับ
ช็อต feel การไฟฟ้าต้องมาไหมคะเออ
ช็อต feel การไฟฟ้า
หมายถึงว่า แบบ
ช็อต feel แบบ
ทอกันเวลาทอกันเวลาเมาส์กันบนเวทีเนี่ย
แรงๆใช่
ครับ
ไม่พวกเรา support กันครับ
support กันครับ support ช่วยเหลือกัน
support กัน
อืม
จริงๆกังวลกับการเรื่องพูดไหมเพราะเมื่อกี้นานี้บอกเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหมพี่ตีก็รู้
อ่า อ่าใช่ใช่ มันต้องมีเรื่องอะไรที่มาเล่ามาวันนี้
ไอ้แต่ ถ้าอยู่สองคนก็คิดว่าน่าจะพึ่งพากันได้อยู่
ต้องช่วยเหลือกันคนมาตั้งเยอะอ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็ 4,000 คนที่มาก็ช่วยกันพูดได้นะครับ
อ๋อพูดไปกับเราเหรอ
<laughs> ขึ้นมาพูดหน่อย คือคุยกับพี่ทีมงานว่าแบบจริงๆอีกนิดนึงก็คือจะเป็นคอนเสิร์ตเต็มตัวแล้วล่ะ
แต่ว่า
อ่า
ใช่
ใช่เพราะจริงๆรอบนี้มันเรียกว่าเป็น fan con เนาะ
อ่า
ครับ
มันเป็นเหมือน fan meeting ผสมคอนเสิร์ต
อืม
เห็นบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนนี้ไม่ได้รับงานเลยฝึกซ้อม
ครับไม่ได้รับเลยครับต้อง
ใช่ ตั้งแต่1 กุมภา
แต่ว่าหลังจากนี้รับนะครับยังรับอยู่อีกเยอะเลยนะครับแบบว่าไม่ใช่เลิกรับงานแล้วนะแต่ว่ารับแต่ว่าโอ้
อ่า
เอาไม่รู้เลยครับแต่ว่าขอให้จบ2วันนี้ก่อน ใช่ครับ
เอาชีวิตรอดจาก fan con ก่อน
ใช่ครับ
ขอบคุณขอบคุณแฟนๆของเราที่โซเอาทั้งสองใบสอง
ขอบคุณใครมั้ง
อ่ะเชิญก่อนครับ
รอบ
ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ให้การ support สกายกับนานินะครับก็พวกเราจะทำให้เต็มที่นะครับจะไม่ให้ทุกคนผิดหวังที่เดินทางมาไกลแล้วก็ตั้งใจมาดูนะครับได้นี่วันนี้พูดเก่ง
อ้าวเมื่อกี้บอกพูดน้อย
เอา
น้อยวันนี้วันนี้พูดเก่ง
ครับ
อ่ะลองไปกอภาพ เวลาสัมภาษณ์ทั้งหมดนะ
อ่า
ผมว่าเอาจริงเขาพูดเยอะกว่าผมตลอด
เออจริง
อ้าวเหรอ
เอาสกายขอบคุณ
กรอ
สกายขอบคุณครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับสำหรับการตอบรับ
ครับ
ของ SKY-NANI
ครับ
FRIENOMENON Fan Con นะครับก็พวกเราดีใจมากๆที่ทุกคน พร้อม support เรานะครับแล้วก็พวกเราก็พยายามจะทำทุกอย่างให้เต็มที่รายละเอียดอะไรที่แบบว่าใส่ไปแล้วดีพวกเราก็
ทำ
พยายามทำออกมาคุยกับทีมงาน ใช้พลังในการเอามันมาให้ได้
คืออันนี้จะเป็น วันสองวันแล้วกันที่ผมฮึบพลังสุดชีวิตที่ผมเคยมีเอามาใช้ให้หมด
ใช่ใช่ใช่
เป็นวันที่ผมใช้พลังงานเยอะที่สุดแล้วผม
Energy
จริงครับคือแบบฮึบแบบผมหลอกตัวเองว่าแบบ มาเนี่ยคือ
หลอกยังไง
ใช่ครับมา
ตัวเองหลอกยังไงหลอกยังไง
เราแบบว่าแบบ
เราเป็นนักแสดงไงเราเป็นนักแสดง
เออใช่เหมือนเราเอาใครไม่รู้มาเข้าสิงแบบเป็น
แล้วตอนนี้ใครเข้าสิงอยู่ครับ
แบบ ผมต้องใช้พลังแบบเป็น The Hulk หรือยักษ์อะไรที่เข้ามาสวมร่างกายเพื่อให้มีแบบ boost ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
สำหรับใครที่ ไม่สามารถกุมตั๋วมาดูพวกเราดูสด
กดตั๋วกดบัตรก็ได้
เอ้า ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ใครไม่ได้มาดูสดไงไม่ได้กุมตั๋ว ไม่ได้มีบัตรอยู่ในมือ
ถูกจังไม่เป็นไรจ้ะ
เออ
ก็สามารถดู live streaming ได้ทั่วโลกเลยครับผม
ใช่ครับ
ยกเว้นเอเลี่ยนดูไม่ได้นะ ซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ครับผมซื้อได้ตลอดเวลา
ครับ เริ่มเวลา3 โมงดูเข้าไปดูได้เลยครับพวกเราโชว์ตรงนี้แหละ
ครับ เอ้าไป
อะไรนะไม่หมายถึง
อยู่บนเวทีแต่ว่าจะเดินมาหรือจะลอยมาอีกเรื่องหนึ่ง
โอเคครับ
ขอบคุณครับ